สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เกี่ยวกับหุ้น OR อีกแล้วนะครับสำหรับใครที่จองหุ้น OR ไปแล้วนะครับ หรือว่ามีเพื่อนที่จองหุ้น OR ก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ คนที่จองหุ้น ipo สำหรับคนที่อยู่ในตลาดมาประมาณนึง หรือว่าคนที่อยู่ในตลาดมานานพอสมควรเนี่ย ถ้าใครที่จองหุ้น ipo ผมไม่ได้เป็นห่วงเขานะครับ เพราะว่าเขารู้ทางหนีทีไล่อยู่แล้ว แต่สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้เรื่องหุ้น ไม่เคยรู้จักหุ้นมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าหุ้นคืออะไร ไม่รู้ว่ากลไกการทำงานของหุ้นนั้นเป็นยังไง ซื้อหุ้นแล้วจะได้อะไร ได้ปันผลยังไง บางคนถึงขั้นที่ไม่มีพอร์ตหุ้น แต่ก็ยังจองเพื่อให้ได้เป็นใบหุ้นไป แล้วเอาเงิน ห้าพันสี่ร้อย เนี่ยมาลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จัก นี่เป็นสิ่งที่อันตรายและก็ผมเป็นห่วงที่สุดเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องนี้กันเลย เอาโลกปกติทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับตลาดหุ้นนะครับ เวลาเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยโลกสังคมทั่วไปเนี่ยก็มีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีนะครับ มีขาวก็มีดำเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วกับตลาดหุ้น ตลาดที่เม็ดเงินเยอะที่สุดในประเทศ ตลาดที่มีคนรวยเยอะที่สุดในประเทศ แน่นอนครับว่ามันต้องมีฝั่งดำอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ผมจะพยายามไม่แตะเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าพูดลึกไปเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับตัวผมเองนะครับ ผมจะไม่พูดลึกในเรื่องนี้ เพราะความจริงบางอย่างเนี่ยผมก็ไม่สามารถพูดได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าตลาดหุ้นคือทะเล ในทะเลมันมีฉลามอยู่แล้วนะครับ มือใหม่บางคนอาจจะถามว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามือใหม่มีโอกาสโดนอะไร ทำไมผมถึงไม่ห้ามจองหุ้น OR เหตุผลก็เพราะว่าทั้งสื่อทั้งเพจ Facebook ทั้ง YouTube ทั้งเพื่อนๆ ทั้งคนรอบตัวของทุกคนเนี่ยแชร์เต็มเฟซ มีแต่คนบอกว่ามาว่ะหุ้นคาเฟ่อเมซอนมาแล้วว่ะ เดี๋ยวจองแน่นอน เอาสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวจอง อยากเป็นเจ้าของ อยากได้ เอาแบบเนี้ย ก็คือมีคนโพสต์แบบเนี้ยเยอะมาก มันทำให้เกิดเป็นกระแสสังคม และด้วยกระแสที่มันแรงขนาดเนี้ย มันจะมีนักลงทุนที่เป็นประเภทนี้ครับทุกคน คุณเป็นใคร คุณมาสอนผม คุณเป็นเซียนหุ้นหรือเปล่า หรือว่าจะเจ๊งไม่เจ๊งเนี่ย มันก็เงินผม ใครๆเขาก็ซื้อกัน แล้วคุณจะมาห้ามผมได้ยังไง มันจะมีนักลงทุนแบบนี้อยู่นะครับทุกคน คือนักลงทุนแบบนี้ผมชอบนะครับ เพราะว่าเขาแลดูเป็นคนใจถึงแล้วก็เหมาะกับตลาดหุ้นดี แต่คนที่ชอบนักลงทุนประเภทนี้มากกว่าผมคือฉลาม หรือคนที่จะทำร้ายมือใหม่ในตลาดหุ้นชอบมากนะครับ นักลงทุนประเภทนี้ อย่าลืมนะครับว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในตลาดหุ้นมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรที่คนทำเยอะๆ ก็ให้ทุกคนคิดเอานะครับว่ามันจะดีไหม ถ้าทุกคนเข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นแล้ว เราควบคุมอะไรไม่ได้นอกจากตัวเราเองเท่านั้นนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกคือ ฉลามนะครับ มีทุกอย่างที่จะใช้ทำร้ายมือใหม่ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ ประเด็นที่สำคัญมากๆคือ พวกเพจทั้งหลายที่ทุกคนดูที่คนหลายๆคนแชร์เขาบอกคุณไหมครับว่าหุ้นตัวนี้ มันควรมูลค่าเท่าไหร่และหุ้นตัวนี้ควรขายในมูลค่าเท่าไหร่ถ้าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งกับหุ้นตัวนี้ขึ้นมา เขาบอกไหมครับว่าต้องทำยังไงถ้าตอบคำถามไม่ได้นะครับแสดงว่าเขาไม่ได้บอกเขาบอกทุกคนไหมครับว่าหุ้น ipo มันอยู่ระหว่างสองอย่างนี้คือคำว่ารวยกับคำว่าซวยและที่เขาไม่บอกก็เพราะว่า ฟังประโยคนี้ชัดๆนะครับเขา ไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ นักลงทุนฉลาดฟังอีกครั้งนะครับเขาไม่ได้มีหน้าที่ทำให้นักลงทุนฉลาดเพราะถ้าทุกคนฉลาดฉลามจะกัดทุกคนไม่ได้นั่นก็คือเขาจะทำร้ายทุกคนไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาทำให้ทุกคนฉลาดเอาเป็นว่าเรื่องนี้ให้ทุกคนไปคิดเอาเองนะครับว่าอะไรที่อยู่ในตลาดหุ้นเรื่องนี้ผมขอพูดแค่นี้ละกันตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้น่ารักอย่างที่ทุกคนคิดนะครับสำหรับใครที่จองไปแล้วนะครับขั้นตอนนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของผมนะครับตอนนี้ผมไม่สามารถสอนทุกคนได้แล้วเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วคนที่จะสอนทุกคนได้ดีที่สุดก็คือตลาดและก็ฉลามที่อยู่ในตลาดหุ้นนะครับเดี๋ยวเขาจะสอนทุกคนเองว่าหุ้น ipo เนี่ยมันเป็นยังไงการแก้ปัญหาเนี่ยแก้ที่อื่นไม่ได้แล้วนะครับนอกจากแก้ที่ตัวเราเท่านั้นแต่วันนี้นะครับผมช่วยทุกคนได้เท่านี้ก็คือผมจะให้การบ้านกับทุกคนเอากลับไปทำเอากลับไปคิดทบทวนกับตัวเองให้ได้ก่อนวันที่สิบหรือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับเพราะว่าตอนนี้วันที่เทรด OR เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนเพราะว่าในเว็บตลาดหลักทรัพย์ยังไม่ขึ้นเขาคาดการไว้ว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้น ให้ได้คำตอบเหล่านี้ก่อนวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ดนะครับกลับไปทบทวนกับตัวเองดีๆต้องได้คำตอบก่อนที่ OR จะเข้าซื้อขายในตลาดนะครับคำถามแรกที่ผมจะถามคือ ซื้อหุ้นมาทำไมครับจองหุ้นไปทำไมเคสที่หนึ่งนะครับคือคนที่ซื้อมาเพื่อทำการเก็งกำไรก็คือซื้อมาหุ้นขึ้นแล้วก็ขายกับเคสที่สองซื้อมาเพื่ออยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นเจ้าของหุ้น OR ทั้งสองเคสเนี่ยจะมีเหตุผลการซื้อหรือขายไม่เหมือนกันเริ่มจากเคสที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่จองเป็นใบจองถ้ายังไม่มีพอร์ตหุ้นให้รีบไปเปิดและจนกว่าจะมีพอร์ตหุ้นอย่าจ้องกระดานหุ้น OR ในวันที่เปิดขายวันแรกหรือถ้าอยากดูเพื่อเรียนรู้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าภาพที่ทุกคนจะเห็นอยู่ตรงหน้า ให้จำไว้ว่าภาพที่เห็นคือภาพมายาที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับเพราะว่าวันที่เริ่มซื้อขายตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลงไวมากเพราะว่าอย่าลืมนะครับมีคนรอซื้อหุ้นตอนที่ตลาดเปิดด้วยมันยังมีคนที่ไม่ได้จองอยู่มันอาจจะมีการปั่นราคากันได้ให้ระวังตรงนี้แต่สำหรับคนที่มีใบยังไม่มีพอร์ตเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับอยู่เฉยๆถ้าเกิดว่ากลัวใจหวั่นไหวเนี่ย ก็อย่าเปิดดูกระดานซื้อขายในวันที่เข้าเทรดวันแรกนะครับสำหรับคนที่มีใบสำหรับเคสที่สองนะครับก็คือคนที่มีพอร์ตอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหุ้น ipo มีอยู่สองอย่าง คือคำว่ารวยกับคำว่าซวย มันขึ้นอยู่กับว่าตลาดรอบนี้จะสอนอะไรทุกคนนะครับ ถ้ามันจะสอนว่านี่แหละคือสิ่งมหัศจรรย์ของตลาดหุ้น หุ้นมันจะขึ้นแล้วก็พุ่งไปเลยนะครับ พุ่งในที่นี้ก็คือสมมติว่าเคาะ ipo มาที่ สิบแปด บาท แล้วพุ่งไปที่ สามสิบ ส่วนต่างของ สิบแปด กับ สามสิบ คือ สิบสอง นะครับ ถ้าใครมีหุ้นพันตัวกำไร หมื่นสองพัน ภายในครึ่งชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเลย ก็คือกำไร หมื่นสองพัน คำถามคือถ้าได้กำไร หมื่นสองพัน จะขายหรือไม่ขาย ถ้าเขาเป็นนักเก็งกำไรส่วนใหญ่ก็คือขายอยู่แล้วนะครับ ขายออกมาเนี่ยก็จะได้เงินทุนคืนพร้อมกับกำไร หมื่นสองพัน ภายในวันนั้นเลย นี่คือคำถามแรกที่ต้องตอบให้ได้นะครับ ว่าถ้ามันขึ้นทุกคนจะขายมันที่ราคาเท่าไหร่ ทุกคนอยากได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ ให้ไปคุยกับตัวเองแล้วก็ตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับ ว่ากรณีที่มันพุ่งไป ยี่สิบห้า จะขายไหม มันพุ่งไป สามสิบ จะขายไหม ถ้าพุ่งไป สามสิบห้า จะขายหรือเปล่า จะขายที่ราคาไหน หรือว่าไม่ทำอะไรเลย ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับให้ไปทำการบ้านแล้วก็ตอบคำถามนี้ให้ได้กับตัวเองนะครับ และทีนี้มาดูเคสที่สอง ตลาดหุ้นจะสอนว่านี่แหละคือความโหดร้ายของตลาดหุ้น ก็คือเปิดตลาดมาแล้วหุ้นมันลง สมมุติว่าเปิดที่ สิบแปด บาทเท่าเดิม ถ้าเกิดว่ามันขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีหุ้นพันตัว เงินทุกคนจะหายไป หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินทุกคนจะหายไป สามพันหกร้อย ถ้าขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินของทุกคนจะหายไป ห้าพันสี่ร้อย มันจะหายไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นลง มูลค่าที่อยู่ในพอร์ตอ่ะ มันจะลดลง สมมติว่าใครซื้อแค่ สามร้อย ตัว จองแค่ สามร้อย ตัว ถ้าหุ้นลง สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลดตามสัดส่วนของมันนะครับ ถ้ามันร่วงแบบนี้ คำถามคือทุกคนจะทำยังไง จะขายตัดเพื่อขาดทุนไหม ถ้ามันลบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าใครลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะซื้อเพิ่มก็ให้ฝากไปคิดทบทวนแล้วก็ตอบคำถามกับตัวเองตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าร่วงจะขายไหมหรือว่าจะถือต่อยาวๆไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเรื่องการผันผวนของระยะเวลาระยะสั้น ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าราคาที่ทุกคนเห็นตรงหน้ามันเป็นแค่ภาพระยะสั้นเท่านั้นมันไม่ได้สะท้อนภาพระยะยาว ถ้าใครจะถือยาวห้ามหวั่นไหวกับราคาที่เห็นตรงหน้านะครับ ส่วนใครที่คิดว่าถ้ามันลงไปหนักมากๆ แล้วคิดว่าจะซื้อถัวราคาหุ้นต้องรู้ว่าหุ้นทำงานยังไง อันที่สองนะครับสำหรับใครที่คิดว่าไม่ขายไม่ขาดทุน ต่อให้หุ้นลงยังไงก็ตามไม่ขายไม่ขาดทุนเนี่ยถ้าใครคิดว่าไม่ขายไม่ขาดทุน หรือว่าหุ้นลงเยอะๆจะถัวเนี่ยให้กลับไปดูสองคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ และวันที่เปิดตลาดหุ้นมา เวลาที่ตลาดเปิดคือ เก้าโมงห้าสิบห้า ถึง สิบโมงนะครับ ช่วงนี้เขาจะสุ่มเปิดในช่วงเวลานี้นะครับ ลากยาวไปถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยจ้องกระดานดีๆนะครับ เพราะว่าวันที่เปิดมาราคาหุ้นจะเคลื่อนไหวไวมากๆ บางทีเนี่ยมันอาจจะพุ่งขึ้นไป สามสิบ ยังไม่ขายเลย มันกลับลงมา ยี่สิบห้า แล้วแบบไวแบบไวเวอร์เลยนะครับทุกคน มันจะเคลื่อนไหวเป็นเสี้ยววิเลยนะครับ ไม่ใช่วินาที เพราะว่ามีคนรอซื้อมากมายนะครับ วันที่ตลาดเปิด มันจะเกิดการบิดราคากันไวมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อจะขายอะไรยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมจ้องกระดานไว้นะครับ เก้าโมงห้าสิบห้า หรือว่า สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงช่วงนี้ในวันที่ตลาดเปิดวันแรกสำหรับเรื่องที่ผมพอจะช่วยทุกคนได้ก็คือเท่านี้นะครับ คือคนที่ซื้อไปแล้วเข้าไปในตลาดหุ้นแล้วเนี่ย คือมันมีนักลงทุนบางส่วนที่เขาเป็นฉลามในตลาดหุ้นเขารอทำร้ายมือใหม่แล้วนะครับ คือเขาไม่ได้สนว่าใครจะเป็นอะไรยังไงขอให้ฉันได้เงินก็พอ คือมันมีนักลงทุนแบบนี้อยู่นะครับ ตลาดหุ้นไม่ได้น่ารักอะไรขนาดนั้นก็ฝากให้ทุกคนระแวดระวังตัวไว้ด้วยนะครับ แล้วก็หาทางหนีทีไล่ไว้อย่างที่ผมให้การบ้านไปนะครับ ก็ตอบตัวเองให้ได้ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดกรณีหุ้นขึ้นหุ้นลง หรือว่าอีกกรณีที่หุ้นอยู่เฉยๆไม่ขยับไปไหนเนี่ยทุกคนจะทำยังไงก็ฝากตรงนี้ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ